รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงคธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือ พระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตร และพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระราม 1เขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
ช่วง เจริญธรรมสัมมาปฏิบัติ โดยพระเทพวิมลญาณ ถาวรจิตถาวโร วัดปทุมวนาราม ราชวรวิหาร
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สมาธิงภิกขเวภาเวทะสมาหิโต ยะถาภูตังปชานาตีติ อิมัสสะธัมมปริยายัสสะอัตโทสาทายสมันเตหิ สักกจังธัมโมโสตโบ ติ ก่อนอื่นต้องขออนุโมทนาสาธุการ กับผู้ที่ตั้งใจจงใจ สดับรับฟังธรรมะ ซึ่งเป็นรายการอาหารกายอาหารใจอย่างต่อเนื่อง ผูกพันกับรายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจอย่างที่ท่านทราบกันอยู่ทุกวัน เป็นข้อปฏิบัติที่ผูกพันอย่างสม่ำเสมอ คงเส้นคงวา ในรอบ 20 ปีผ่านไป เสียงแห่งเจริญธรรม อาหารกายอาหารใจ ก็ยังอยู่คู่กันมาประจำและยังอยู่คู่กันไปตามภาระที่ผูกกันไว้ ถือเป็นความจงใจตั้งใจ ที่จะมีส่วนนำเสนอต่อท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกหมู่เหล่า ถือเป็นแนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติ ที่ผูกกายผูกใจให้เราอยู่อย่างมีความสงบร่มเย็น บนพื้นฐานแห่งความตั้งใจไว้ว่า เรามานั่งสมาธิกันเถิด ว่าจะก่อเกิดแห่งความเบากายเย็นใจ ว่าจะเกิดความรู้สึกอันสงบสงัด อันจะเกิดความรู้สึกที่รู้จริงเห็นจริง อันจะเกิดความรู้แจ้งเห็นชัดโดยสภาวธรรม ตามความเป็นจริงแห่งเราผู้ปฏิบัติสมาธิ ในรูปแบบของคำว่า 1. เฝ้าดูลมเข้าออกแห่งตนของตนเป็นหลัก 2. มีโอกาสก็สอนสาธยายพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นหลัก 3. มีโอกาสก็นั่งฟังนั่งชมคิดตาม กระแสแห่งอรรถแห่งธรรม ตามลำดับไป ก็จะเป็นทางเดินแห่ง สัมมาปฏิบัติของเราแต่ละคน เข้าใจได้ง่าย ว่าสมาธิเกิดได้ ในรูปแบบที่ง่ายที่สุด ตั้งใจฟัง ตั้งใจพูด ตั้งใจคิด ตั้งใจนั่ง ตั้งใจนอน ตั้งใจเดิน ตั้งใจยืน ชื่อว่าความตั้งใจ จะเป็นบ่อกเกิดแห่งความสมาธิ เพราะสมาธิอยู่ที่ความตั้งใจ ตั้งใจจะให้เกิดความเป็นหนึ่งเดียว กรณีที่ดูลมเข้าออกเป็นหลัก ก็รู้ลมเข้าออกเป็นหลัก กรณีที่สาธยายมนต์พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นหลัก ก็สาธยายมนต์พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นหลัก ต่อกรณีที่นั่งฟังและคิดตาม ก็ตั้งใจฟังและคิดตาม บทพุทธภาษิตที่ยกขึ้นเป็นเขปบทเบื้องต้น ซึ่งมีความชัดเจนอยู่ว่า เมื่อจิตของเรา นิ่งสงบลงได้ ในรูปแบบไหนก็ได้ ถ้ามีความสงบระงับลงได้ ความรู้ลึก ความรู้ซึ้ง ความรู้แจ้ง ความรู้ตามความเป็นจริงก็เกิดขึ้นโดยไม่สงสัย ขอให้เราทั้งหลายได้มีโอกาสได้ฝึกฝนได้อบรมบ่มใจ แห่งตนของตนอย่างนี้ทุกทุกวัน ก็จะเป็นบ่อเกิดแห่งความเบาใจเย็นใจ เป็นบ่อเกิดแห่งความสบายกายสบายใจ แม้ที่สุดแล้ว ต่อโรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่ประจำธาตุขันธ์ของเรา หนักก็เป็นเบา เบาก็หมดไป โดยพลังแห่งความสงบของใจ โดยพลังแห่งสมาธิ ที่เราได้ฝึกได้ฝนได้ปฏิบัติกันอย่างต่อเนื่องไม่ประมาท บนความชาญฉลาดของเราทุกทุกคน ตั้งใจเดิน ที่เดินทางแนวสัมมาปฏิบัติ บนจุดตนที่บอกว่าเราไม่ประมาทเลย เพราะรู้ว่าถ้าเราเผลอ โอกาสที่เราจะเสียหลัก โอกาสที่เราจะเสียที่เสียที เสียคู่เสียคนก็มีได้ตลอดเวลา ถ้าเราไม่ระวังไม่ตั้งใจเผลอไป เข้าใจว่า น่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้ เราก็คิดเพลินไปคิดเพลินไป จนกลายเป็นเรื่องเผลอใจเผลอตัวเผลอใจ เป็นที่สุดก็กลายว่าไม่ระวังไม่ตั้งใจ เส้นทางของชีวิตต้องตั้งใจจงใจ จะดูก็ดูให้ชัดเจน จะรู้ก็รู้ให้ชัดเจน จะสร้างความเข้าใจก็สร้างความเข้าใจ ให้แม่นยำชัดเจนในจุดที่เราพึงกำหนดไว้ พึงกำหนดอยู่บนฐานเดียวกัน ชีวิตแต่ละวันเป็นชีวิตที่เราบอกกันว่า ชะล่าใจไม่ได้เลย ที่เผลอไม่ได้เลย ซึ่งเรียกกันว่าประมาท รู้เท่ากันถ้าไม่ตั้งใจไม่จงใจ ปล่อยตามความรู้สึกนึกคิด ถือว่าชีวิตนั้นยังตั้งตนอยู่ด้วยความประมาท รู้แต่ว่าความประมาทเป็นโอกาสที่จะคลาดเคลื่อนจากเหตุจากผล เป็นโอกาสที่จะผิดพลาดบกพร่องได้ทุกเวลา เราทั้งหลายจงมีความตั้งใจว่า จะทำอย่างนั้นจะปฏิบัติอย่างนี้จะต้องทำอย่างนี้จะต้องปฏิบัติอย่างนั้น กับชีวิตของเราแต่ละคน ว่าโดยหลักประกันก็เตรียมพร้อมเสมอ ศึกษาจนเข้าใจ และจะใช้เวลาเท่าไหร่ เราศึกษาเข้าใจตีบทแตก สิ่งนั้นเราก็จัดการลงได้ไม่เหลือบากแรง ยิ่งเรื่องแนวปฏิบัติของเรา มีเป้าที่ชัดเจน การปฏิบัติของเราก็เพื่อหล่อหลอมความรู้สึกนึกคิดแห่งตนของตน ให้ละเอียดขึ้นกว่าเดิม คำว่ารู้ก็รู้รับผิดชอบ รู้และประกอบความภาคความเพียรอย่างไม่หยุดไม่หย่อน บนทางเดินของเราทุกๆวัน เราจึงเดินทางที่เป็นทางที่สงบและสว่าง บนทางเดินของเราทุกคน ไปสู่จุดเด่นของตนของตน คำว่าสงบและมันเย็นและมันสว่าง อันความรู้ความเข้าใจ ในท่ามกลางแห่งความสงบและก็เย็นและสว่าง มันเป็นความรู้ลึกและรู้ซึ้งจากสิ่งที่ดูที่รู้ที่สัมผัส จนมีคำตอบว่า ไม่มีอะไรที่คาใจ ไม่มีอะไรที่ติดใจ ไม่มีอะไรที่ต้องข้องแวะในจิตในใจของตน เราพยายามที่จะขุดให้ถึง ขุดถึงทำถึง ถ้าเราขุดถึงทำถึง อย่างไรทุกอย่างมันก็จบลงได้ เพราะมันมีที่สุดของทุกเรื่อง จะลึกก็ไม่มีอะไรที่จะไม่ถึง จะตื้นก็ไม่มีอะไรจะไม่ถึง รู้ตื้นลึกหนาบาง เราก็มีสิทธิ์จะขุดถึงฝั่งถึงฝา ถึงขอบเขตที่เราต้องการโดยมิสงสัย เราตั้งใจจะขุดให้ถึงว่าเราเป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกา เป็นอุบาสกอุบาสิกาอย่างไร ว่าเราอยู่ใกล้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นใกล้อย่างไร เราก็ขุดถึงทำถึง โดยตั้งหลักบนศีลห้าเป็นหลักประกัน ครั้นเมื่อเรามีศีลห้าเป็นหลักประกันแล้ว เราก็เดินตามกติกาของศีลห้า ชีวิตของเราก็จะเข้าถึงหลักสัจธรรมโดยไม่สงสัย เพราะศีลห้าทำให้เรามีความสมบูรณ์เป็นเบื้องต้นและที่สุด แข็งแรงสมบูรณ์ปลอดภัยเพราะอำนาจของศีลห้า ร่ำรวยมั่งมีสีสุขพร้อมนาจศีลห้า เราเข้าถึงหลักแห่งความจริงคือศีลห้า บนฐานเดียวกัน บนชีวิตเดียวกัน บนความรู้สึกเช่นเดียวกัน ขอให้เราทุกคนมั่นใจในศีลห้าของตนของตน ว่าเป็นทางเดินที่ประเสริฐที่สุด เป็นทางเดินที่เลิศและประเสริฐที่สุดของเราทุกคน ขอให้เป็นเรื่องจงใจตั้งใจ จะเป็นคนมีศีลห้าเป็นหลักประกันของการเดินทาง มนุษย์ธรรมดาถ้าไม่มีกรอบไม่มีกติกา ไม่มีขอบมีเขตชัดเจน มนุษย์ก็เลยตามเลย มนุษย์ก็สนองความรู้สึกความต้องการของตนอย่างนั้นอยู่ร่ำไป แต่ถ้าเมื่อไหร่มนุษย์ มีที่สุดของศีลห้าในใจ มนุษย์นั้นจะมีความสมบูรณ์เป็นที่สุดของการเดินทาง เรามีความปรารถนาเป็นอย่างยิ่ง ว่าถ้าอยู่ ความสมบูรณ์ของมนุษย์สมบัติคือร่างกายก็ต้องมี ความสมบูรณ์ของ โภคสมบัติพวกเราก็ต้องมี มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติพวกเราต้องมี เพราะเรามาเป็นมนุษย์แล้ว เราจะต้องเป็นและต้องมีตามความเป็นจริงในโลกวิสัย บนพื้นฐานที่เราตั้งใจสนใจถี่ใจ ที่จะศึกษาและนำมาสู่การพัฒนาตนของตน ว่าเราต้องพัฒนาอย่างนี้ทุกทุกวัน ว่ามันไม่เป็นการพิเศษบุคคลเลย ไม่เป็นการยกไว้บุคคลเลย มีสิทธิ์มีโอกาสเท่ากัน เพียงแต่เรารู้เท่ารู้ทัน ต่อกรอบกติกาที่เราถูกกำหนดไว้ ว่าเราอยู่ในฐานะใด เราอยู่ในลักษณะใด และเราก็รู้ฐานะลักษณะแห่งเรานั้นๆบนพื้นฐานแห่งความไม่ประมาทของตนของตน รู้ว่า7 วัน มีศักดิ์และมีสิทธิ์เท่ากัน24 ชั่วโมงก็มีศักดิ์และมีสิทธิ์เท่ากัน ว่าเราจะเดินตามให้ทันด้วยเหตุด้วยผล โดยสัมมาปฏิบัติของเราแต่ละคน จึงต้องมาเฝ้าดูเฝ้าสังเกตเฝ้าพิจารณา ว่ามันเป็นกฎกติกาเดียวกัน โดยลักษณะพื้นๆเราก็รู้ ตึกก็มีคำว่าสิ้นมีคำว่าเสื่อมมีคำว่าทรงมีคำว่าสุด นี่คือตึกศาลากุฎีก็มีลักษณะเป็นอย่างนี้ แม้แต่เขาเราท่านก็มีลักษณะไม่ต่างกันเลย มีคำว่าสิ้นเสื่อมทรงสุด มีลักษณะที่บังคับไม่ได้ขอร้องไม่ได้ มีฐานะเป็นเช่นเดียวกับ ภูเขาเหล่ากา ต้นไม้ภูเขาเหล่ากามีลักษณะอย่างไรเราก็อย่างนั้น ความเป็นจริงก็ไม่มีอะไรแน่นอน บางทีลมก็มาโค่นซะก่อน บางทีลมแรงก็มาโค่นต้นไม้ซะก่อน เรายังตั้งหลักไม่ได้เลย ชีวิตของเราเองก็เหมือนกัน เกินคาดเกินคิดเกินนึกเกินฝัน เกินด้นเกินเดาที่เราจะคิดเอาเข้าใจว่าน่าจะใช่ ความเป็นไปได้มันมีอยู่ตลอดเวลากับธรรมชาติ เราจึงบอกว่าอย่าประมาทนะ มีความเป็นไปได้ตลอดเวลา เรามาอยู่ในโลกแห่งความจริงสมมุติก็เป็นการอยู่ชั่วครู่ชั่วยาม เราไม่ได้มาอยู่ค้ำฟ้าอะไรเสียเมื่อไร เรามาแล้วเราก็อยู่ระยะหนึ่งแล้วเราก็ไป เป็นระยะที่จรไปจรมาเหมือนกันทุกคน เราถึงมานั่งเตือนเจ้าของสอนเจ้าของว่าเราเองก็ต้องไปต้องมา แม้ชราไม่ชราเราก็มีสิทธิ์เท่ากัน แม้จะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่เจ็บไข้ได้ป่วย เราก็มีสิทธิ์เท่ากัน คำว่าสิ่งที่รักต้องจากกัน สิ่งที่รักและหวงแหนต้องพลัดพรากจากกัน เป็นความจริงที่เปิดเผยกับเราทุกรูปแบบ ผู้ใฝ่อรรถใฝ่ธรรม ก็มากำหนดรู้จิตรู้ใจของตัวเอง ว่ามันอยู่กับอะไร มันคล้องอยู่กับอะไร มันจมหมักอยู่กับอะไร เราต้องรู้และก็รู้เท่าทันกับความจำเป็นกับไม่จำเป็นของเราเหล่านั้น จงมีโอกาสเปลี่ยนขยับขยาย ปรับไม่หยุดไม่หย่อน พัฒนาไม่หยุดไม่หย่อน สุดท้ายมันก็ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะประสบการณ์ของการพัฒนาไม่หยุดไม่หย่อน เราก็ก้าวกระโดดขึ้นไปสู่อีกจุดหนึ่ง ความเป็นจริงก็ดูเหมือนเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย แต่เรากล้าได้กล้าเสีย แม้เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมันก็มีความหมายสำหรับเราทุกคน เพราะเราเตือนเจ้าของว่าประมาทไม่ได้เลย ถ้าเราเผลอเราก็เสียหลักได้ง่ายๆดังนั้นคำโบราณจึงว่าไว้ อย่าเชื่อใจทางอย่าวางใจคนจะได้ไม่จนใจเจ้าของ ทิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวา เห็นมาก็ดีรู้มาก็ดีฟังมาก็ดี ถ้าเราไม่เข้าใจ เราก็คงต้องถามไถ่พูดคุย แม้ที่สุดเราก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน ในโลกแห่งความเป็นจริงในฤดูกาลเข้าพรรษานี้นั้น เรามีพื้นฐานคือต้องคำว่าให้อภัย เพราะความไม่รู้จริงของสัตว์บกสัตว์น้ำ โอกาสที่จะมีคำว่าผิดพลาดบกพร่อง มีได้ด้วยตั้งใจและไม่ตั้งใจ เส้นทางของชีวิตเราจึงหลีกเล่นมาสู่ธรรมปฏิบัติ เพื่อจะได้ขจัดความคาใจ ความสงสัยในจิตในใจของตน เรามานั่งดูมาสังเกตดู เราจะรู้ว่าเรามีความเป็นไปอย่างไร มีความเปลี่ยนแปลงแค่ไหนอย่างไร ระยะเวลาสถานที่ที่เราปรับเราขยับตนของตน ไม่เคยนิ่งไม่เคยเฉยเลย ดังนี้นั่นเราจึงต้องบอกว่าอย่าประมาทนะ บอกแต่ว่ารุ่นเดียวตายแล้วก็มี แม้ไม่ตายพิกลพิการไปแล้วก็มี มนุษย์อย่างนั้นไม่มีอะไรที่แน่นอน ความจริงก็คือความจริง ปิดไม่อยู่ เปิดอยู่ตลอดเวลา เช่นคำว่าสิ้นคำว่าเสื่อมคำว่าทรงคำว่าสุด ทุกลมหายใจเข้าออกบอกลักษณะสิ้นเสื่อมทรงสุด ของเราทุกคน ใครผู้ใดเผลอตัวเผลอใจ เขาผู้นั้นมีแต่ตายทั้งเป็นตายทั้งยืน จึงต้องถามตัวเราว่ารอบวันจะต้องมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน รอบสัปดาห์ต้องมีอะไรเป็นหลักประกัน เดือนทั้งเดือนต้องขยับปรับตัวอยู่เรื่อยๆ ใช้หลักธรรมะพุทธเจ้าครองตนและครองใจคน ใช้ความขยัน ใช้มาตรฐานแห่งความขยัน ใช้หลักของการอยู่ร่วมเพื่อนร่วมมิตรร่วมสหาย และรู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหน ที่สุดเราก็อยู่กับปัจจุบันอารมณ์ได้โดยไม่สงสัย ความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงอยู่ที่เราสนใจในปัจจุบันอารมณ์ กิจกรรมที่เราต้องพัฒนาตนของตน เราก็ทำอย่างไม่หยุดไม่หย่อน เราทำอย่างเราเข้าใจแล้ว ว่าเราทำอย่างนี้มันจะมีผลอย่างนั้น ทำอย่างนั้นมันจะมีผลอย่างนี้ มีผลรองรับแห่งความดีงามทั้งหลายทั้งปวง สาธุชนคนดีทั้งหลาย พึงทราบในความตั้งใจท่านเจ้าคุณปู่ จันทร์ศรีแสนมงคล วัดโพธิสมภรเมืองอุดรธานี ท่านยังเมตตาขวนขวายพยายาม ที่จะเป็นส่วนหนึ่งต่อเติมให้ผู้เจ็บไข้ได้ป่วย ได้รับการบำรุงรักษาเท่าที่จะทำได้จากคณะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ โรงพยาบาลเมืองอุดรธานี ท่านเจ้าคุณปู่ได้มีส่วนต่อเติมเสริมความดีให้กับผู้เจ็บไข้ได้ป่วย และผูกพันกับญาติพี่น้องแห่งตนของตน แม้เสี่ยงก็ยังปลอดภัยอยู่ในลักษณะ ดูแลรับผิดชอบ บรรยากาศสิ่งแวดล้อมก็เป็นส่วนสำคัญ ท่านเจ้าคุณปู่จันทร์ศรีแสนมงคลได้ทำหน้าที่แห่ง ความเป็นหลวงปู่ที่สมบูรณ์ที่สุด คดีโลกก็ได้คดีธรรมก็ดี งานของใจจึงเป็นงานที่เจ้าคุณปู่ ตั้งอยู่ด้วยความไม่ประมาท แม้อายุไขจะ102 ปีแล้ว ก็ยังขวนขวายพยายามเพื่อหมู่เพื่อคณะ ไม่คิดว่าอายุมากหรืออายุน้อย คิดว่าจะอยู่เพื่อเกื้อกูลต่อสังคมเท่านั้น วิสัยโลกวิสัยธรรมก็จะพึ่งพากันอย่างนี้ บนทางสัมมาปฏิบัติ ถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ขอให้เรานั้นได้ตั้งใจและจงใจ ว่าจะอยู่ในหลักการบุญการกุศล บนคำว่าเวยาวัจจมัย อะไรพอช่วยได้เราก็ช่วย อะไรพอขนขวายได้เราก็ขนขวาย ตามกำลังและโอกาสของเราทุกคน อย่านิ่งดูดาย เพราะเรามีศักดิ์และเราก็มีสิทธิ์ จะทำความดีให้ปรากฏได้เหมือนกัน ไม่มีพิเศษบุคคลเลย ไม่มียกเว้นบุคคลเลย ขอเป็นเรื่องตั้งใจจะเติมจะเสริมความดีให้กับตนของตน โดยความไม่ประมาท ดังท่านเจ้าคุณปู่ จันทร์ศรีแสนมงคลเมืองอุดรธานี เจ้าวาดวัดโพธิสมภรเมืองอุดร ท่านก็พยายามเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ประมาท ถึงแม้อายุไขจะ102 ปีแล้ว ก็ยังตะเกียกตะกาย ขวนขวายพยายามบอกศรัทธาสาธุชน ให้มีส่วนดูแลสังคมร่วมกัน พระพุทธเจ้าของเราฝากไว้ ว่าจงอยู่เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก จงอยู่เพื่อเกื้อกูลซึ่งกันและกัน จงอยู่เพื่อความสุขร่วมกันในสังคมแห่งเราทั้งหลาย เพราะมนุษย์อย่างเรา เป็นลักษณะมนุษย์พึ่งพาอาศัยกัน ขอเราอย่าคิดว่าไม่สำคัญ เราทุกคนต้องเห็นความสำคัญ คำว่ามนุษย์อยู่ได้ที่อยู่ได้ดีและได้สมบูรณ์เป็นที่ง่ายดายเป็นที่สุด ก็เป็นลักโลกแห่งอาศัยกัน โลกอาศัยกันจึงเป็นโลกที่ง่ายที่สุด เรียกว่าเสริมส่งความดีงามให้ปรากฏเป็นหลักเป็นฐาน งานเล็กงานน้อยงานใหญ่ งานใกล้งานไกล อะไรที่ดูแล้วเป็นไปตามพุทธประสงค์ โลกานุกัมปายะ เป็นไปเพื่อการเกื้อกูลชาวโลก สุขายะ โลกานุกัมปายะ หิตายะอัฏฐายะสุขายะ